โดยประธานแห่งนี้ในนามของนายกของข้าบรหิหารตัวจังหวัดปราจินบุรีเพื่อให้เขาประมาณมาเนื่องจากว่าท่านได้ร้องขอไปเราทราบถึงความเดือ,อดร้อนโดยมีสมาชิกสภาจังหวัดทั้งจังหวัดยกเื้ให้หมดนะเริ่มตน้นก็ต้องถึงความต้องการของสจอบาลอภินนตดีก่อนสุนทรวิลาวันนายกองการบริหารส่วนจังหวัดปราจินบุรี และผมนายวัชรพลศรีอวนนายกองการบริหารส่วนตำบลนาดีต้องขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดสะพานโครงการคอสสร้างสะพานคอสรรอบ,บ้านกระเดียงหมู่เก้าอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีในครั้งนี้นะครับครับถ้าพูดเรา ทานบนรอ้อมชาติตักบาทร้อมหันนากรรมบาตากินังบาตากินังมานกามั

සා පවතොටයට යම කලයි කිරෙන්වැට යෝමමාකාරනිකොනා හිතායසාප නම ขอบคุณนะครับหน่วยงานราชการอบจและอบตของปาจีนบุรีนะครับอบตนาดีที่อำนวยความสะดวกได้สร้างสะพานขึ้นมาใหม่เพื่อสัญจรนะครับสัญจรให้ประชาชนเได้ได้สบายนะครับในรอบ70ปีที่ผ่านมาก็ได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรไปมาเพราะว่า ในรอบ70ปีมาแล้วนะครับก็มีสะพานไม้ถ้าถึงน้ำหลาขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ผมก็ยินดีที่เป็นตัวแทนที่น้องหมู่9ตำบลน,นาดีอำเภอน,นาดีจังหวัดป่าจินนะครับหมู่บ้านกระเดียงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้สะพานแห่งนี้ต้องขอขอบคุณมากๆทุกภาคส่วนเลยนะครับหน่วยงานราชการที่ ำนยความสะดวกได้สร้างสะพาน,พานแห่งนี้ขึ้นมานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับมากจ้าดีใจที่ได้มาทำสะพานที่อบจอบ,จอบตอะไรมาทำช่วยค่ะเมื่อก่อนฉันเดินในเดินในทั้ทงสะพานสะพานไม้พอใช้สะพานไม้แต่มาใช้สะพานในปูนนี่ดีใจมากค่ะ ที่ผ่านมาลาบากไหมใช้<ำ>สพานะลำบากในภายที่ฉันเกิดมาเกิบเจ็ดสิปีแล้วฉันดีใจมากเลยนี่จ้ะ